สานินามามิ
วันที่ยี่สิบ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อย
ปัญจ
หกสิบห้า
เรนะนามามิ
เช้าเวลาเจ็ดนาฬิกาเริ่มพิธี ฉลองสมโภช
ปัตเวอเนก
องค์ พระพุทธนเรศศิลา
ปิวินัสสันตุ
ประชาปูชิต
สัมพุทเท
ที่ รอพันเจ็ดหนองฮ่อเจ้าพระคุณสมเด็จ พระมหา อภัจิราจารย์ พระพรหม
สานินา
วิสุทธาจารย์ เจ้าภาพประธานฝ่ายเจ้าภาพกับ
ปัญจ มาเมหังนามา
พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพปริยัติเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่
อุปัตเวอเนก
นำพระสงฆ์เจริญพุทธมนต์ในเช้านี้ นะครับและฝั่งทางนี้จะมีพระเดชท่านเจ้าคุณ
สัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิ
พระราชวิสุทธิญาณเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนแม่ฮ่องสอนพระเถระ นั่งรอบจำนวนหนึ่งร้อย
โมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธัสสิรติติโนนะโมมะทยารัตตะรัตนะตยสัสสะ
พิธีสมโภช พระพุทธนเรศศิลาองค์ประชาบูชิต ค่ายรอพันเจ็ด แม่ริม ในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้มีเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธธีรยานมุนี เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์เป็นประธานสงฆ์
นุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโม